มึงนี่เล่นของสูงนะเนี่ย เล่นอีโบหักลำเลย
ครับ
หมวดขอประวัติมันดิ
ครับ นี่ครับ
โห มึงนี่เล่นของสูงจริงๆว่ะ ประวัติขโมยของและค้ายา ประวัติไม่ธรรมดา ถามหน่อยดิ มึงเอาปืนมาจากไหน เออ ผมแค่เก็บมาได้ครับ หรอหรอ หมวดจัดการ
อ้อ
หมวดโพ มึงเก็บมาจากบางนาได้ใช่ไหมแถวนั้นสลัมเยอะ
ครับ
มีโอกาสติดคุกสองปีสองเดือน หมวดเอามันเข้าตาราง
รับทราบครับ ไป
เอาไงเอากันเป็นไรปะเราลูกผู้ชายทั้งนั้น จะเป็นยังไงก็เป็นกัน จะไปมา ตีรันฟันแทงคือคนจริง เราวัวกระทิงทั้งแกงเคยมาแรงๆเราไปแรง จะไปมา